สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ มื้อนี้ก็อบขนมปังอีกแล้ว ขนมปังฝรั่งเศส อบไว้กินยามหนาวๆ หาเทื่อไฟดับ ไม่ได้เพนละกินก็กินขนมปังแทน จำเดี๋ยวนึ่งข้าวเหนียวเว้นเว้นกินนั่นละซั่น อันนี้ขนมปังอันนี้มันพองแล้ว อ่า โหนดมาแล้ว พักมาแล้วมันกำลังพองพอดี พอพอสำหรับละอบแล้ว ตอนนี้กำลัง เอ่อวอร์มเตาอยู่ เตาอบให้มันได้พอดีก็เข้าไปหั้นน่ะ ก้อนไม่ว่าใหญ่ละก้อนหนึ่งก็กินได้ผู้หนึ่ง อันนี้ก้อนนี้ละใหญ่กว่าหมู่แน่เพราะว่าเอ็ดเอ็ดตอนใหญ่ เอ็ดปั้นใหญ่ เอ็ดปั้นใหญ่ๆปั้นน้อยๆแล้วก็เอ็ดอ่า อ่า อาหารผู้ไทยพร้อม ข้าวเรียงเม็ด ข้าวเรียงเม็ดนะคะ อันนี้ตะตะให้มันแห้งเนี่ยมันทำมีให้ มีแห้งในพอทอดมื้ออื่นคือละพอทอดมันมันทบแห้ง ตอนนี้ก็เต็มเต็มอบแล้ว สวยงามก้อนน้อยๆเห็นไหมขนมปังทีเดียว แต่อบแบบเป็นขนมปังฝรั่งเศสให้มันกรอบ วิธีอบก็คือต้องเสิร์ฟน้ำเข้าไปพร้อม เตอเตอถาดถาดรอง ข้างนอกมันละกรอบข้างในมันละนุ่มแค่แม่นอบเลยมันก็เป็นขนมปังทั่วไปที่เป็นเนื้อนุ่มๆ แต่อันนี้เป็นขนมปังฝรั่งเศสก็เลยต้องใช้วิธีอบแบบได้อบคืออบไอน้ำมันละกรอบไปพร้อมแซ่บนะ ของแซ่บอร่อยเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันตอนอบแล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า